สัมปชัญญะแปลว่ารู้อะไรแปลว่าอะไร แปลว่าความรู้ตัว สัมปชัญญะความรู้ตัว อ่าสัมปชัญญะความรู้ตัว อะไรทำลายสติของเราครับรู้ไหม
การทรมานหรือทารุณสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งที่เรียกว่าผึ้งนั่นแหละ เฮ้ยพวกเราอย่าไปทำมันนี่คือเราสู่กันฟัง มันเป็นกฎแห่งกรรมของพระอาจารย์ ก็คือ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ คือวันหนึ่ง บางครั้งนี่พระอาจารย์ก็ไม่มี
ตรงกับอันนี้กามสังวรคือคือการสำรวมระวังในกาม อย่าไปเดินสายกาม เดี๋ยวรถชนตาย คือการสำรวมระวังเนี่ยกามสังวรเนี่ยสำรวมระวังในกามก็คือ ถ้าเรามีคู่ครองไปก็คือมีความพึงพอใจในคู่ครองของตนเองครับง่ายๆอันที่สี่สัจจะ สัจจะนี่ก็คือความจริงพูดความจริง
คือก็ดี ไม่สามารถที่จะมาที่วัดได้ไม่สะดวกด้วยสังขารไม่อำนวย ชราภาพแล้ว
พุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะสวากขาโตเยนะสามิ นะมามิหัง
อีกบทหนึ่งหน้าสี่สิบสองนี่ก็แล้วกัน
ทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัวอนัตตาราชเสมานาเกเตสมันตาสัตโย สัตสหัสสานิ อีกมุมหนึ่งซึ่งเหงา น่าเศร้าแท้ หญิงแก่แก่นั่งงอยและคอยหาย โอ้วันนั้นเป็นวันอันตราย แม่คลอดสายโลหิตแทบปลิดชน วันเกิดลูกเกือบคล้าย ตายแม่ เจ็บท้องแท้เท่าไร มิได้บ่
คาร์บอนไดออกไซด์ออกมา เราสูดเอาอากาศอากาศที่มันหล่อเลี้ยงร่างกายเราแล้วก็พ่นอากาศที่ พืชนำไปใช้ในการสังเคราะห์แสงนะเป็นการเกื้อกูลกันระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมนะเป็นความ <coughs> สวยงามที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะยุติการใช้เสียงให้เรานั่งสักสามนาทีห้านาทีไม่เกินนี้นะครับห้ามกระดุกกระ
เอาเร็ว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 เพราะนั้นอ่า การที่จะเล่นเกมนี้ให้สำเร็จก็คือห้ามหัวเราะนะครับ เวลาที่ส่งให้เพื่อนห้ามหัวเราะเด็ดขาดนะครับ ถ้าหัวเราะเมื่อไหร่นะครับ
อ้าว
เออพระพิเศษดูด้วยนะครับใช้มือฟาวก็คือไปที่จุดสตาร์ทใหม่นะครับก็ส่งมาใหม่อ่าดูซิว่าใครกลุ่มไหนจะมีความสามัคคีจะมีสติปัญญาที่เราอบรมมาเนี่ยเราได้ใช้เต็มที่หรือเปล่าแล้วใช้ถูกต้องไหมอ่าส่งมาส่งมาเรื่อยๆโอ้โหกลุ่มที่หนึ่งกำลังมา
เร็ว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 
นี่เสร็จแล้วนะครับไม่เป็นไรเรามาลุ้นคนสุดท้ายเราใช้ตะเกียบที่ปิงปองนะครับ อ่ามาแล้วมาแล้วจะถึงแล้วเฮ้ยกลุ่มนี้อยู่ไหนเร็วเร็วเร็วโอ้ยเพื่อจะเพื่อจะถึงเส้นชัยแล้วนะเร็ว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  ตั้งสติดีดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกเริ่มใหม่นะตกเริ่มใหม่นะตกเริ่มใหม่นะเฮ้ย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 โอ้ใจเราได้แล้วโอ้คนสุดท้ายโอ้ตัวเล็กสุดนะครับอยู่ข้างหน้าดูซิความรู้และความสามารถสติปัญญาจะมีมากน้อยแค่ไหนเอามันรู้กันโอ้ คนสุดท้ายต้องใช้อุปกรณ์พิเศษนะครับตะเกียบคีบครับค่อยๆนะครับ อ่าคนนี้ไม่ธรรมดานะครับบอกว่าแม่เนี่ยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่ตั้งแต่ยังจำความได้จนถึงตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขามีความชำนาญในการใช้ตะเกียบนะครับ อ่ากินก๋วยเตี๋ยวทุกวันนะครับ เฮ้ยถ้ากลุ่มสองกลุ่มนี้ทำไม่สำเร็จนี่แพ้กลุ่มเมื่อกี้นะกลุ่มเมื่อกี้มีกลุ่มหนึ่งที่ทำได้ นี่ <laughs>
เอาละครับ เอาละครับ ถึงน้องดาวแล้วครับ เอาละครับ เอาละครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ครับ สุดหล่อสู่ให้สู่ให้สู่ไปแล้วครับ เอาละครับ สุดเขียวครับ สุดเขียว เอาละครับ
ไปไม่ถึงฝันเลยนะครับ ไปให้กันเลยครับ ไปให้การเบาๆนะครับโอ้โห บางคนนี่ตกน้ำเพื่อเลยโอ้โห ไม่ได้มวยนะครับโอ้โห บางคนไปกัดคู่ให้การที่ เจดีเลยโอ้โห ไม่ได้เล่นเกมต่อเลยนะครับ ที่จริงจะมี
กันนะครับช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันนำเสนอนะครับ อ่า มาดูกลุ่มนี้นะครับกลุ่มอะไรเอ่ย อ่าเรานึกที่นึกที่พระอาจารย์อบรมคุณธรรมเนี่ย เอาหัวข้อต่างๆเราก่อนที่จะมาเนี่ยเราได้เรียนรู้ไหมได้ฟังไหมเข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจแล้วก็เขียนลงไป ข้อแรกนี่ง่ายนะครับข้อแรกนี่นะ เอาละครับตอนนี้กลุ่มกลุ่มอะไรเนี่ย กลุ่มอะไรเนี่ย อันนี้กลุ่มอะไรทำไมมีแค่สามข้อเอ๊ะ แสดงว่าเรารู้ธรรมะหมดแล้วสิใช่ไหมนึกตอบได้เลยใช่ไหมเมื่อกี้อ่าถ้าไม่ใช่ก็คือไม่รู้เลยเรื่องอบายมุขไม่รู้เลยเรื่องโต๊ะหมู่บูชาปริศนาธรรมนะครับอ่า ก็เขียนลงไปนะครับอืม อิทธิบาทสี่ที่อบรมกันที่วิหารเมื่อกี้แสดงว่าหลายคนนี่รู้หมดแล้วนะครับเพราะไม่เห็นเขียนลงไปเลยนะครับอ่าก่อนที่จะมาอบรมนี่รู้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับเจ็ดนาทีนะครับเจ็ดนาที นะครับเจ็ดนาทีนี่กลุ่มนี้ไม่ธรรมดาครับโอ้โห กลุ่มนี้มีการเอา
คีรีชัยพฤกษาเด็กหญิงอภิสราเขตปราการไทยเด็กหญิงนุจิราอินแก้วเด็กหญิงพิชชวารีชัยมังกรเด็กชาย ธีรพล พงมิชา เด็กชายวัชระ จุปะมะตังเด็กชายปัญญาโชติพิริยะวรคุณเด็กชาย